เอาละครับแป๊บหนึ่งรู้สึกเสียงไม่มันน่าจะดังเกิน เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันตั้ง ไม่รู้ว่ากี่วัน กี่อาทิตย์ด้วยไม่รู้อะ มาก็มาจับไม่สู่ในทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับผมจะ ก็แน่นอนนะว่าทัวร์นาเมนต์ในการครั้งนี้ผมไม่ลงแข่ง นี่ครับผม ในรอบ8ทีมซ้ายนะครับผมจะเซ็นเซอร์ไว้ครับผม ว่าใครเนี่ยเป็นคู่เข้าชิงและใครเป็นผู้ชนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่มิกาสะจากแคนโอทูเจอกับหมูป่า ผมนี่ครับคู่แรกเลย นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจมากเลย นี่เป็นคู่ที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมไป เอาครับท็อปแทงเขาเปิดมาก่อนท็อปแทงโอบรัดไปโป๊กโป๊กเจ็บไหมไม่เจ็บเลย เคจะคงเล่นสกินปื้ม เอาครับผมแขนกลโอลมานของจากพัดเด็ก โอเคครับ ต่อไปอะตอมิคิซึม โอ้800,000โอ้โห นี่เป็นหนึ่งในแบบอะตอมิกที่แรงที่สุดในเซิร์ฟแล้วผม โอเคครับต่อไป บอลทองยิงปื๊บ340,000โอ้ย90,000ไป ฟุกิ จัดปูม แล้วก็หน้ากากหวานต่อยต่อครับ ตุบตุบตุบ โอเคครับและแน่นอนครับผม ว่าทีมที่ชนะนั่นคือมิคาสะ จากแคนโอทูนั่นเองนะครับ ตูมตายเรียบร้อย ครับจากด้านบนนะครับก็จะเป็นมิคาสะจากแคนโอทูนะครับที่มีคนเชียร์เยอะพอ ที่มีคนเชียร์เยอะมากบอกเลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นครับผมคิสเซอร์พระแจ็คออนวัน แจ็คโนหนึ่ง จากพัดเด็กเปิดครับผม ของ คิสเซอร์ ติดบทที่2ตัวและติดสตัน1ตัวครับจากพัดเด็กของฝั่ง แจ็คเปิดครับปุ้มติดบทขยี้2ครับผมแล้วไม่ติดสตัน บอลทองอันติไปครับ เอาตอมิคิซึม ปูม602,000ก็ แรงนะเอาตอมิคิซึมปูมปูม709,000สุดยอด สุขพายุนรกครับปูมของฝั่งคิเซอร์ไปครับเหลือ2ตัวดาร์ชายกับ ทับแทงแท็บท้องท็อปแทง จรวดอลอยของดาร์ชาย ปุ้ม ก็มันก็เหลือตัวเดียวมันไม่มีโอกาสชนะแล้วอะ ก็เราก็คงรู้แล้วแหละว่าใครชนะนะ เฮ้ยดาวชาติดไม่ย่อท้อ แต่คงพลิกไม่ได้อะ เอาต้องไปคิดซึมไป เอ้ยแม่งมันถึกจริงๆนะเนี่ยดาชาย ไปครับผมผู้เข้ารอบเป็นคิสเซอร์ครับผม กับ คิสเซอร์ปะทะกับมิกาสะครับผมโอเคแมตช์นี้เรายังไม่ต้องไปดูถือว่าเป็นแมตช์โหดๆ ต่อมาก็เป็นกิล XV ครับระหว่างเลเวล 99 กับดักกี้นะครับผมซึ่งผมได้ลงดักกี้ไป ถือว่าสุดยอดมากอะลงดักกี้ไป เนี่ย ลงดักกี้ไปแบบ200 1,200อะเอ้ย200เอ้ยลงไป200ใช่ เอาครับเลเวล 99 เปิดด้วยแขนกลละหมาดของจักรพรรดิเด็ก มูเมงบูทครับผม บูทให้กับฟูกิ แขนกลละหมาดของดักกี้ปืน ติดบล็อกที่2ตัว เคโจโมคาริชิของดักกี้ และฟูกิได้อันติไป บอกเลยว่านะดักกี้นี่คิงเปิดก่อนฝั่งนั้นนี่เล่นไม่ได้อะ เคโจมาคิริ ครับเปิดไป ดักกี้นี่เจ็บมากครับผมอะตอมิคิซึมของดักกี้ไป 580,000 เท่ากับผมเลยนะ 200,000 นะโอเคสแวร์ มันคืออบรัดอะ ยังไงก็ ดักกี้ครับผมเอ้ย เดี๋ยวไม่ตายเปิดด้วยติดสตันติดบล็อกกี้ครับติดคริทำให้ได้ลูกไฟเพิ่มแล้วหลังจากนั้นก็ เป็นเทิร์นของดักกี้ที่เปิดด้วยจักรพรรดิที่ตามด้วยจักรพรรดิเด็ก บอลทองต่อปึ๊บ พายุนรกครับลื่นของเรือที่นาย ยิงไปเรื่อยครับผม และก็เหลือแค่จักรพรรดิเด็กแล้วก็รู้แล้วครับผมว่าใครเป็นผู้ชนะนั่นก็คือเลเวล 99 เป็นผู้ชนะนั่นเอง ต่อไปครับผมคือแคสกับ ยูกิฮิเมะครับผม ซึ่งอันดับ 13 เจอยอดมาก เอาครับตัวพีคทั้งสองตัวมาสู้กัน ยิงด้วยขีปนาวุธกันครับผมทางฝั่งยูกิฮิเมะ ทำให้ติดสาหัสแล้วก็อะตอมิคิซึมของ ยูกิฮิเมะครับปุ้ม เอาครับกาโร่ปล่อยหมัดตุบตุบตุบปุ้มเจอสายหน้ายอด ไล่ตีครับกาโร่ครับ วาริเมะปล่อยหมัด ปุ๊บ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  ปุ้มยูกิฮิเมะก็เจ็บพอๆกันนะผม แล้วหลังจากนั้นก็ คิงเอนจิน ขั้นสุดยอดฮะ ปุ้ม เจ็บจี๊ดเลย ทำให้บล็อกลูกไฟไป2ลูกครับผมโอเคเขาก็ทำได้แค่ตีปกติ และก็กาโร่ปล่อยหมัดไป ตบตับตุบตับตุบตับปุ้ม ติดสาหัส3ตัวถือว่าสุดยอดมาก และแล้วเราก็มาถึงรอบชิงนั่นเองนะครับผมก็คือมิกาสะโอจากแคน O2 ปะทะกับคิดคัตจากแคน X สวิปเปอร์ครับผม ไปดูกันนะว่าทีมไหนจะชนะ เปิดด้วยจักรพรรดิเด็กของมิคาสะ O2 และตามด้วยกาโร่ของคิดแคท ไม่เข้าใจเว้ย <laughs> ปุบปับปุบปับปุบปับปุ้ม 870,000และแน่นอนนะผมอะตอมิคิซึมตุบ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 ปุ้ม 980,000อู้แรงมาก พอแล้วเป็นหนึ่งในอะตอมิกที่แรงที่สุดในเซิร์ฟ Justice Cat ให้กับบอลทอง ติดไม่ย่อท้อครับ กาโร่ไล่ตี ครับผมเหลือ4-5คืออย่างนี้ใครๆก็บอกแล้วว่ายังไง4ก็แพ้แต่ King Engine มาปุ้ม เหลือ2-4ไม่มีโอกาสชนะแล้วผมบล็อกลูกไฟไปด้วย2ลูก แขนกลโอมานไตแนวหน้าไปครับสแวร์ชนกับบอลทองปุ๊บปั๊บ เจ็บจี๊ดเลย โอวาริดะ ปล่อยมาแล้วปุ๊บปับปุ๊บปับแน่นอนว่าตาย ไม่รอดหรอก โอ้ทัวร์นาเมนต์นี้บอกแล้วมันสุดยอดอะ ดูดิ แต่ละคนนี่สุดยอดกันมากแล้วผมและซึ่ง ผมเองก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ พลังผมมีแค่ 470,000นะ และก็นะครับผมกิวของผมนี่ก็เป็นชื่อกิวชื่อว่าอะไรวะลืมกิวเอง ชื่อว่าดารุมะนะครับผมก็ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะครับ ขอแค่ช่วยกันตี บอสทำ quest อะ พอละ นะ ไม่อะไรมากหรอก ช่วยกันตีบอสพอแล้วก็ผมอยู่เซิร์ฟ301นั่นเอง อยากหาคนเล่นด้วยด้วย ก็ใครอยู่เซิร์ฟ301ก็มาจอยกันได้นะครับ นะก็เข้ามาทักกันในกิลด์ตรงนี้ได้ นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ